สวัสดีค่ะ อัปเดตอาการน้องลีโอ วันที่ 25 สิงหาคม 2565 ช่วงเช้านะคะ เช้าวันนี้น้องลีโอก็มีไข้อยู่ที่ 103.4 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ ก็ทำการ ให้ยาลดไข้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมวันนี้ก็คือ น้องเนี่ยกินยาแล้วก็อ้วกด้วย หมอก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ จากยากินนะคะ เป็นยาฉีดนะคะ กลุ่มยาปฏิชีวนะที่จะต้องกินนะคะ หมอก็เลยเปลี่ยนเป็นยาฉีด เพราะว่าน้องกินยาแล้วก็อ้วกนะคะ แล้วก็ มีการให้กลูโคสนะคะ เข้าทางเส้นเลือดนะ แล้วก็ยังมีการให้ยาบำรุงด้วยนะคะ ก็เป็นยาฉีดทั้งหมดค่ะ เนาะ ก็เช้านี้เนี่ย มันแย่ตรงที่ว่าน้องกินแล้วอ้วกเนี่ยแหละค่ะ เนาะ ก็ อัปเดตอาการเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็นี่เจ้าขาวค่ะ จะนอนเฝ้าคุณยายนะคะ เจ้าขาวเนี่ยอายุประมาณ 16 ขวบแล้วค่ะ ก็เป็นโรคเดียวกันกับลีโอแหละ เพียงแต่ว่าตอนนี้อาการน้องดีขึ้นมากนะคะ หนีละ พอเห็นหมอแล้วก็หนีละ ไม่อยากโดนฉีดยานะคะ ค่ะ